ไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้พี่ เฮ้ยพี่พี่มีคนอยู่เหรอวะ ทุกคน เฮ้ยใครวะ ทำไมนะผมผมผม ผมไม่รู้ว่ามันจะมีคนอยู่นะทุกคน ทำไมเขานิ่งเลยเขา ยังมีชีวิตอยู่บอกวะนะใครวะนะ พี่พี่ เฮ้ยใครวะ นอนนิ่งเลยอะ เฮ้ยคุ้นๆว่ะพี่ ใครวะ เฮ้ย มันพ่อแม่นางไม่เหรอวะทุกคน พี่ พ่อแม่นางดวงดีไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะผมแฝดใหญ่ทุกคนนะแฝดเล็กไม่ได้มาผมพี่ผมกำลังเดินทางเข้าไปเยี่ยม หรือว่าผมไปหา แม่นางดวงฤดีพี่ผมไม่รู้ว่าผมได้เจอนางหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมมา อ่าผมก็โดนห้ามพี่พี่ โดนพ่อของนาง บอกว่า เหมือนให้มาหาให้น้อยลงพี่พยายาม มาหาให้น้อยกว่าเดิมเหมือน ผมเข้าใจนะความรู้สึกความความเป็นพ่อคนเขาคงจะห่วงลูกสาวห่วง ไม่อยากให้ลูกเกิดแบบสิ่งไม่ดีหรือไม่อยากให้ใครมาทำให้ลูกเขาเสียใจพี่แต่ผมไม่ได้มาคิดแบบว่าไม่ดีกับลูกเขาพี่ ผมไม่ได้มาแบบคิดไม่ดีกับแม่นางดวงฤดีเลยพี่ผมมาแบบว่าต้องการจะอ่าเหมือนแบบสร้างมิตรไมตรีแล้วก็อยากจะให้เขารู้จักเราแล้วก็ผมอยากรู้จักเขามากขึ้นพี่อย่างที่บอกครับถ้าผมไม่รู้จักเขาเขารู้จักผมเนี้ยผมจะแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์ ความเหมือนแชร์ความเป็นอยู่กันทุกคนนะว่าผมเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้ไอพี่ ไม่รู้ว่าวันนี้ได้เจอพ่อนางหรือว่านางหรือเปล่านะ ผมตั้งใจนำ ผ้าถุงแล้วก็ เป็น เสื้อผ้ากับเหมือนเป็นผ้าโพกหน้าด้วยที่พี่พี เอฟ ซี ส่งมานะทุกคนนะก็อยู่ในกระเป๋าผมแล้วพี่ๆตอนนี้ ก็ยังตื่นเต้นไม่หาย ถ้าเจอนางผมไม่รู้จะ ให้นาง นางจะรับหรือเปล่า กลัวนางโดนสั่งไม่ได้แบบพ่อนางไม่ให้รับอย่างเงี้ยจากคนแปลกหน้าก็แอบคิดอยู่ทุกคนก็ระแวงระแวงนะกลัวแกจะไม่รับผมจะเสียหน้าแล้วก็กลัวพี่ เอฟ ซี จะ อ่าเสียความรู้สึกที่ให้มาแล้วนางไม่รับทุกคน แต่ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้นาง ยังไงไว้ใจแล้วก็เข้าใจว่าเราผมต้องการจะสื่ออะไรพี่แล้วก็ผมก็พยายามจะทำให้พ่อนางเข้าใจด้วย ว่าเราไม่ได้มาแบบคิดการไม่ดีหรือว่าไม่ได้มาทำให้ลูกเขาเสียหายพี่ครับ ไปพี่ ฝากพี่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปฮะไป จุดที่เป็นทางเข้าไปยังจุดที่ผมเจอแม่นางดวงฤดี นะที่ประจำที่ผมมาหามาแล้ว มองทำให้ถึงที่สุด ไม่รู้ว่ามรสุมเข้านี้น่าจะอีกหลายวันนี้พี่เพราะว่า ฝนก็ตกฟ้าก็ครึ้มนะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ มากกว่าสองวันแน่ๆต้องระวังมากๆผมมาคนเดียวก็ต้อง ดูความปลอดภัยเป็นหลักนะ ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ต้องรีบเอาตัวรอดไปก่อน เหมือนผมจะมาถึงแล้วทุกคน จุดนี้ทุกคนเป็นจุดที่ผมจะ เจอแม่นางดวงฤดีเป็นที่เดียวนะที่ผมจะเจอนาง ยังไม่เจอใครมาแล้วก็ ผมยังสงสัยว่าคือปี๊บอะไรทุกคนเจอไหม ผมก็ไม่กล้าเข้าไปสู่ดูแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยพี่มัน ไม่คุ้มกันถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาหรือว่าเกิดสิ่งไม่ดีอันตรายเกิดขึ้นเนี่ย มันจะ แย่เอาผมมาคนเดียวพี่ผมจะนั่งรอ ตรงนี้เหมือนเดิม จะดูว่าผมไม่เจอ แม่นางอีกหรือเปล่าหรือว่าผมอาจจะไม่มีโอกาสเจออีกแล้ว แต่ทุกคนครับอย่างที่บอกครับผมจะมีใช้ความพยายามนะความอดทนในการรอ เพราะผมก่อไฟกว่าสักกองพี่เพราะว่า อากาศนี้ทำให้ผมหนาวแล้วก็ ยุงอาจจะเยอะเลยพี่เดี๋ยวขอก่อไฟดีกว่าเพื่อความอบอุ่นร่างกายแล้วก็ความปลอดภัยของร่างกายผมนะ เราจะต้องบริจาคโลหิตให้ยุงมากเกินไปพี่ มา ก่อไฟกันก่อนทุกคนอากาศเย็นดีมากเลย ช่วงนี้สวนผึ้งอากาศดีมากพี่ กลางคืนก็จะประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาได้พี่กลางคืนนะ กลางวันก็จะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าองศาได้พี่ ผมขอก่อไฟก่อนดีกว่าพี่เพื่อความ อบอุ่นร่างกายด้วย แล้วก็ป้องกันตัวด้วยทุกคน หาฟืนแป๊บ ฟืนก็เปียกทุกคนฝนตกนะ โอ้โอ้แข็ง ก็ถ้าผมโชคดีผมก็คงจะได้เจอนางนะ แต่ว่าถ้าพ่อนางยังใจอ่อน ยังแบบว่ายัง มองว่าผมเป็นคนดีอยู่อะ ผมก็ทิ้งช่วงห่างมา สามสี่ วันได้นะ ไม่ได้มาที่นี่เลย เพิ่งจะมาวันนี้ทุกคน เพราะว่าอยากจะเอาของที่ พี เอฟ ซี ส่งมาผ้าถุง ผ้าโพกหน้า เสื้อ ให้พ่อแม่นางด้วยพี่ ผมก็พยายามทำให้เขาไว้ใจผมนะ แล้วก็มองว่าผมแบบเป็นคนดี มองว่าผมแบบไม่ได้มาคิดทำให้พวกเขาเสื่อมเสียว่าอะไรนะ ทุกคนครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีของผมนะ ที่ผมได้เห็นแม่นางดวงฤดี เป็นที่แรกแล้วคนแรกด้วยพี่ ผมยังแปลกใจอยู่ทำไมผมมาคนเดียวผมเจอนางนะ แต่ว่าเวลาผมมากับเล็กหรือว่าใครที่มากับผมอ่ะ จะไม่เจอหรือว่าแก จะบอกว่าแกไม่อยากให้ใครเจอนอกจากผมหรือเปล่า แต่พูดอย่างนั้นก็ดูแบบเหมือนหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้แบบสื่อถึงอย่างนั้นนะ แต่ เท่าที่ผมสังเกตมาผมมาคนเดียวผมมักจะเจอ แต่ถ้าผมมาคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่เจอนางนะ นางไม่ปรากฏตัวพี่ ได้ไฟแล้วเดี๋ยว อบอุ่นร่างกายสักหน่อยหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งรอ มาอีกพักหนึ่งนะก็ไม่ไม่ถือว่า ไม่ถือว่า ยังไงเขาเรียกว่าไม่เสียเวลาผมอะพี่ก็ผมนั่งไปชิลไป ดูบนที่รอบๆไปทุกคน ไฟอุ่นมากพี่ ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะครับผมที่ดูคลิปผมแล้วก็ อยากช่วยอยากจะส่งของมาให้แม่นางดวงฤดีก็ขอบคุณมากจริงๆครับผม ก็คิดว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะ ผมก็ตั้งใจอยากจะมาช่วยเหลือเขาเหมือนกันพี่ ตอนนี้ผมก็ต้องรอให้พ่อของนางเข้าใจผมนะทุกคนว่าผมไม่ได้มาคิดอะไรไม่ดีกับเขา บางคนอาจจะมองว่าเป็นภารกิจพิชิตหัวใจนางหรือเปล่า มันก็แล้วแต่มุมมองคนแต่ผมมาผมไม่ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นนะผมผมคิดว่าอยากรู้จักอยากทำความรู้จักนางทุกคนอยากมาพูดคุยอยากมาแชร์เรื่องราวชีวิตกัน ก็คิดว่าไฟที่ผมก่อจะมีควัน ควันอาจจะส่งไปให้เขารู้ว่าผมอยู่นี่ก็ได้พี่ เดี๋ยวผมจะไปดูตรงนั้นหน่อยทุกคน มันเคยมีที่พักที่มีคนสร้างไว้พี่ ย้อนกลับไปข้างหลังหน่อย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นที่พักที่ใครมาสร้างไว้ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นแบบว่าดูเป็นคนป่าพี่ในการสร้างนะ มีความเป็นคนป่าพี่ใช้ไม้ไผ่ใช้ใบไผ่ปิดเป็นหลังคา เป็นกระโจมหลังคาไว้ เดี๋ยวผมพาพี่ เอฟ ซี ไปดูกัน รอก่อไฟสักแป๊บนึงฟืนเปียกก็จะดับง่ายนะไฟทุกคนก็ขอให้เจอแม่นางทุกคนนะ อยากเจอมากจริงนางชอบกินข้าวโพดนะทุกคนวันก่อนผมครั้งก่อนนั้นผมเอาข้าวโพดมา นางบอกว่าอร่อยพี่ เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นเมล็ดมาให้แกนะ มาให้แม่นาง เป็นเมล็ดข้าวโพดแหละ มาให้เอาไปแกปลูกในแถวบ้านแกพี่ ที่ก่อไฟไว้เพราะว่า อ่า หนึ่งอย่างก็ความปลอดภัยแล้วก็ให้ผมแบบไม่โดนพวกยุงกัดอีกอย่างคือเผื่อแม่นาง ได้เจอแม่นางแม่นางออกมาแบบว่าล้างเนื้อเช็ดตัวเหมือนเดิมเนี่ยแล้วจะมีไฟแม่นางผิงพี่ เตรียมไว้ก่อนดีกว่า ไปพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปดู ที่พักที่ผมเคยเจอ ไม่รู้ว่าใครสร้างไว้ไงอาจเป็นของพวก ของแม่นางเองหรือเปล่าที่ไปสร้างไว้หรือเปล่าพี่ไปดูกัน ไปทุกคน เราต้องย้อนย้อนกลับไปหน่อยทุกคนนะไปดูที่พักตรงนั้นกันทุกคน ข้างหน้าข้างหลังฝั่งโน้น ไป ไปพี่ เดี๋ยวพาพี่ไปดูที่พักที่ผมเคยเจอใครสร้างไว้ไม่รู้นะไม่อยู่อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้มากเท่าไหร่ทุกคน พี่เจอไหม ไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้พี่ เฮ้ยพี่มีคนอยู่เหรอวะ ทุกคน เฮ้ยใครวะ ทำไมนะผมผมผม ผมไม่รู้ว่ามันจะมีคนอยู่นะทุกคน ทำไมเขานิ่งเลยเขา ยังมีชีวิตอยู่วะนะใครวะนะ พี่พี่ เฮ้ยใครวะ นอนนิ่งเลยอะ เฮ้ยคุ้นๆว่ะพี่ ใครวะ เฮ้ย มันพ่อแม่นางไม่เหรอวะทุกคน พี่ พ่อแม่นางดวงดีไม่ใช่เหรอ ลุง ลุงครับ ลุง แล้วมันนอนอยู่เนี่ย หรือว่าเป็นที่ของเขาหรือเปล่าแล้วเขานิ่งเลยทุกคน นิ่งนะ ลุง ลุง เฮ้ยตัวร้อนจังวะทุกคน พี่ตัวร้อนมากเลยพี่ แกมีชีพจรหรอเนี่ย ขอดูอาการกันทุกคนไม่รู้เป็นไงบ้าง ลุง พี่แกยังหายใจอยู่พี่ ลุง ลุง ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุงครับ พี่แกนอนนิ่งเลยพี่ แกยังหายใจอยู่ทุกคนแต่แกตัวแกร้อนมากพี่ แกยังหายใจอยู่แต่ว่าตัวแกร้อนจริงๆนะ แล้วทำไมแกมาคนเดียวอ่ะ ทำไมนอนนี่ไงวะ ผมว่าแกไม่สบายแน่เนี่ยอยู่ในป่าคนเดียวแล้วก็ลูกเมียไม่ไม่มาด้วยพี่ ลุงลุง ลุงไหวไหม ลุงครับ ลุงแล้วผมไม่พกยาติดตัวมาพี่ ผมไม่พกมาเพราะผมคิดว่าผมมาก็กลับนะไม่ไปนอนค้างป่าพี่ ลุงครับลุง ลุงไหวไหมลุง ลุงตื่นลุง ลุงครับ แกนิ่งเลยแต่ตัวแกร้อนมากเหมือนแกหนาวพี่ผมไว้แกก่อนพี่เดี๋ยวผมกลับไปเอายาก่อนทุกคน ให้แกนอนนี่ไปก่อนนะให้พี่ ผมไว้ให้แกก่อนแกหนาวเนี่ยพี่ ถ้าผมไม่เอาผ้าห่มผ้าห่มมาเลยพี่ ลุงกับผมมาผมไปเอายาให้ลุงก่อนลุง รอก่อนนะอดทนก่อนอดทนก่อน เฮ้ยลุงแกตื่นลุงแกตื่นลุง ลุงอยู่นี่ไง ผมผมที่ผมไปหาลูกลุงคนนู้นที่ผมเคยเจอลูกลุงแล้วลุงออกมาเจอผมวันก่อนครั้งก่อนสองสามวันก่อนลุงจำได้ไหม จำได้ผมได้ไหม ลุงไม่สบายเหรอ ทำไมทำไมอยู่นี่คนเดียวอ่ะแล้วทำไมลูกเมียไม่รู้เหรอ ลุง ไหวไหม ไหวไหมลุง ไผ่เนี่ยพี่
หาของป่า
ลุง อะไรนะ
ไปหาอาหารของป่า
ลุงหนาวไหมหนาวไหม ผมไปก่อนผมไปก่อน อ๋อไปหาของป่าแล้วทำไมถึงมานอนอยู่เนี่ย
ใช่ ฝนตกเมื่อคืน ฝนตก
อ๋อเมื่อคืนฝนตกหนักเหรอ
ใช่
ลุงเลยขอพักนี่แล้วลุงก็ไข้ขึ้นเหรอ แล้วไหวไหมเดี๋ยวหน่อยมันมึนหัวไหม เอามึนหัวทุกคนแกเหมือนไม่สบายลุงรอก่อนได้ไหม รอนี่ก่อนได้ไหมผมไปเอายาก่อนที่ผมกลับมา
ลูกเมียจะเป็นไงก็ไม่รู้
ลุงมียากินไหมที่บ้านนะมีไหม ไม่มีด้วยอันตรายลุงลุงกลัวเป็นลุงพุกไข้มาเรียหรือเปล่าเนี่ยยุงกัดปะเนี่ย พี่เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอา ยามาให้ลุงแกก่อนนะพี่ผมกลัวไข้จะหนักมากกว่านี้นะนี่แกตัวร้อนมากๆเลยนะหลายองศาเลยบอกเลย คุณลุงรอก่อนได้ไหมรอนี้ก่อนได้ไหม แล้วผมเอายามาให้ได้ไหม แล้วผมค่อยมานั่งคุยกับลุงต่อ ไม่ต้องกลัวผมไว้ใจผมได้ครับลุงผมไม่มาร้ายหรือว่าไม่ทำให้คุณลุงต้องเดือดร้อนครับโอเคไหมครับ อ่าผมจะไม่ทำให้ลุงเดือดร้อนผมสัญญาครับ ลุงรออยู่นี้ก่อนนะ อ๋อลุงไปผิงไฟไหมผมก่อไฟไว้ตรงนู้น ไปผิงไฟไหม พี่เราพาคุณลุงไปผิงไฟไว้ก่อนดีกว่าเพื่อสร้างความอุ่นร่างกายเหมือนแกจะหนาวแล้วก็ตัวแกร้อนมากๆตอนเนี้ยกลัวไข้จะหนักนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปเอายาก่อนเดี๋ยวขอพาคุณลุงไปผิงไฟแล้วผมกลับไปเอายาดีกว่าทุกคนเพื่อความรวดเร็วนะจะไม่เสียเวลาไปลุงไปผิงไฟครับลุงไป